แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่นะครับบ้านของผมเองก็คือจังหวัดสิงห์บุรีนะก็เป็นตอนนี้ก็เป็น อยู่ในทุ่งนานะครับ ทุ่งนาที่เสียงนะครับ ที่ทุกคนได้ยินก็คือเสียงตอนนี้เป็นเสียงรถเสียงของเครื่องยนต์นะครับ เป็นเสียงของเครื่องยนต์รถไถนะครับรถ อีต๊อกนะครับหรือว่าหรือว่าชาวบ้านเรียกว่ารถอีต๊อกนั่นเองนะครับกำลังย่ำนากำลังลากกล่องนะครับ เพื่อ กำลังจะทำการปลูกข้าวกำลังจะหว่านข้าวนะก็เป็นนะครับด้านหลังนะครับที่เห็นไกลๆนะครับ ก็ที่มีคนนะครับ ก็เขากำลัง นะครับจะหว่านข้าวนะครับจะหว่านข้าวเนาะตอนนี้ก็ที่ผมมานะคือเป็นช่วงเย็นนะครับ แล้วก็ลมพัดนะครับ อากาศเนี่ยอากาศดีมากเลยก็ลมเย็นนะครับลมเย็นนะวันนี้นะครับที่ผมมาก็คือจะมาเดินเล่นนะครับ มาเดินเล่นมาดูบรรยากาศเก่าๆนะครับ เมื่ออ่าไม่ค่อยได้มาที่บ้านบ่อยๆนะครับ ก็เลยนะครับมาดูแล้วก็มาเดินเล่นนะครับว่า ในที่ตรงนี้นะครับมีอะไรบ้างมีอะไรน่าตื่นตาตื่นใจบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ แต่คงไม่น่ามีอะไรตื่นตาตื่นใจนะครับ เป็นแบบวิถีชาวบ้านก็เป็นของชาวบ้านทั่วไปที่ทำทำนาทำสวนทำไร่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่นะครับเป็นไงครับโอ้โหนะครับบรรยากาศเย็นๆสบายๆนะครับในช่วงเย็นๆนะวันนี้นะครับ อ๋อสวัสดีครับ <laughs> อะไรอ่ะมาถ่ายถ่ายรูปเล่น ครับอันนี้ก็เป็นนะครับรถไถรถไถนานะครับ เป็นรถไถเดินตามนะครับ นะครับ ที่บ้านผมนะครับ เรียกรถไถเดินตามหรือว่ารถอีต๊อกนะครับ เดี๋ยวไปเราไปดูใกล้ๆกันว่า ตอนนี้เขากำลังจะทำอะไรกัน นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ คิดว่าเขากำลังจะลากกล่องนะครับ ซึ่งผมบอกเลยนะว่าเมื่อก่อนนะผมก็เคยขับเหมือนกันนะครับรถอีต๊อกนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้ขับแล้วครับเพราะว่า ไม่ได้ทำนาแล้วก็พ่อผมก็ได้นะครับ ขายรถมาไถไปแล้ว นะครับวันนี้ก็เรามาดูนะครับว่าตอนนี้มีกี่คันเนี่ยมีหนึ่งคันนะครับ มีหนึ่งคันแล้วก็โน่นทางนู้นอีกโอ้เป็นไงสองคันเลย นะครับสนั่นทุ่งเลยครับสองคันสามคันในวันนี้นะครับสนั่นทุ่งเลย นี่ครับบรรยากาศนะครับ ยามเย็นนะครับของบ้านผมนะครับ ก็ ชื่อว่าหมู่บ้านหางบางแล้วกัน <laughs> นะครับฝั่งนี้ก็เป็นการหว่านข้าวนะครับ หว่านข้าวโดยใช้ เขาเรียกว่าเครื่อง เครื่องหว่านปุ๋ยนะ หว่านข้าวโดยใช้เครื่องหว่านปุ๋ยนะครับ แต่เมื่อก่อนก็คงจะเป็น ใช้แบบอ่าใช้มือหว่านแล้วกัน อันนี้ก็เป็นวิวัฒนาการของมนุษย์นะ หรือว่าเป็นความสะดวกสบายเนี่ยที่ คนเราได้ปรับเปลี่ยน ทำให้มันสะดวกแล้วมันก็ดียิ่งขึ้น เหมือนจะโม้จังเลย <laughs> ครับโอ้โห สุดยอด ดูอากาศเย็นๆในวันนี้ครับโอ้โห ก็นะครับตอนนี้ ช่วงนี้ถือว่าชาวนานะครับได้เริ่ม ทำนากันแล้วหลังจากที่นะครับแห้งแล้งหรือว่าช่วงฤดูกาลหน้าร้อนเนี่ยกว่าจะหมดนะครับตอนแรกก็ไม่คิดว่าน้ำมันจะมีให้มาทำนานะครับแต่ตอนนี้นะครับก็ฝนได้ตกแล้วก็น้ำจากชลประทานเนี่ยก็ได้ปล่อยมาก็เลยทำให้แบบชาวบ้านเกษตรกรเนี่ยได้เริ่มทำนา นะครับ กัน คิดว่าเริ่มจะทุก ทุกคนเลยนะครับทุกคนเลยเพราะว่าน้ำได้เข้าถึง ลุงวงสวัสดีครับ
ถ่ายรูป
<laughs> ครับครับ นี่ครับโอ้โหเป็นไงครับลุงองค์สุดยอดนะครับ ลุงองค์อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
หกสิบเก้าแล้ว
หกสิบเก้าแล้วครับโอ้โหครับเป็นไงครับ อายุหกสิบเก้าแล้วครับยัง แบกเครื่องนะเครื่องสูบน้ำไหวเลยครับ จริงๆนะถ้าเป็นเป็นคนปกตินะเราต้องไปช่วยนะครับแต่ <laughs> แต่ไม่ได้ไปช่วยครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็คือลุงแก๊ปแบกมาก็แบบถ้าเราไปแย่งเขามันเหมือนกับเสียแรงฮะ เพราะว่าเขาใกล้จะถึงแล้ว <laughs> ก็นี่ก็พูดไปนะ นะครับก็ลุงแกสุดยอดมากเลยขยันมากหกสิบเก้าใช่ไหมลุง
เก้า
หกสิบเก้าแล้วโหยังแบกเครื่อง ยังเหมือนกับเครื่องเบาเลย เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นดิ
แบกก็ต้องแบก
ไม่แบกก็ต้องแบก
มันจะเอาใครมาแบก
อ๋อ
มันต้องจับไป
แบกกี่เครื่องน่ะแบกมาสองเครื่องเหรอลุง
สองเครื่องเนี่ย
อ๋อแบกมาสองเครื่องเลย อืม นี่ครับโอ้โหเป็นไง เห็นแล้วเขินเลยลุงก็แบกสองเครื่องนะครับอ่านี่นี่อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรนี่อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือขุบนะครับขุบเอาไว้สำหรับในการย่ำนานะครับขุบ ไว้สำหรับในการย่ำนา ครับก็ จะใช้นะจะใช้พ่วงกับหนุนรถไถจะใช้พ่วงกับรถไถนะครับขุบ เขาเรียกกันว่าขลุบนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปเดินเล่นดีกว่าคราวนี้ อืม นี่เป็นไง ครับนะครับโอ้โหดู ลมพัดนะครับอย่างก็น้ำทะเลเลยแม่พูดไปเรื่อยเลยนะ โดดเดี๋ยวครับ โดดเดี๋ยว นี่ครับเป็นไงครับโอ้ อันนี้เขาเรียกว่ากำลังลากกล่องลากกล่องเพื่อให้พื้นมันเรียบนะครับให้พื้นนามันเรียบแล้วก็ปรับระดับนะครับให้พื้นนามันเท่ากันเพื่อที่น้ำจะน้ำมันจะทั่วถึงนะครับน้ำจะหล่อเลี้ยงข้าวกันทั่วถึง เขาเลยต้องใช้กล่องปรับนะครับก็นี่ครับ ฝีมือนะฝีมือคนไทยเอา โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มา ให้ดูเพียงเท่านี้นะครับก็ยังไงนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกด ไลค์นะครับกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับก็ยังไงวันนี้นะครับก็ต้องขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขมากๆนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย